สวัสดีคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมโทฟี่ และวันนี้ผมก็จะมาเม้ามอยรายได้หนังใหม่ประจำสัปดาห์ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ประจำสัปดาห์หรอกผมก็ทำนานๆครั้งนะครับ อ่า ก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็จะเป็น Alien Romulus นะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยครับ โอเค ไปดูกันดีกว่า แต่ว่าผมขอพูดถึงหนังเก่ากันก่อนดีกว่านะครับ Deadpool and Wolverine นะครับผม อ่า หนัง เอ็ม ซี ยู เรื่องเดียวในปีนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่ามาร้อนแรงมากๆ ตอนนี้นะครับฉายมาแล้วเกือบจะ ยี่สิบ กว่าวันแล้วนะครับ ทำรายได้ไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญจากทุนสร้าง สองร้อย ล้าน เท่ากับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ กลายเป็นหนังเรท อาร์ นะครับผม สิบแปด บวกที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลแล้วนะครับ แล้วไม่แน่ครับ หนังเรื่องนี้อาจจะทะลุถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านเลยนะครับ อ่า ก็ยินดีกับเขาด้วยนะครับ หลังจากที่เรื่องที่แล้วรายได้อาการค่อนข้างสาหัส ขอหนังดิสนีย์อีกหนึ่งเรื่องดีกว่านะครับ อย่าง Inside Out สอง นะครับผม หนังของ Pixar นะครับ ตอนนี้ทำรายได้ไป หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ล้านเหรียญนะครับ จากทุนสร้าง สองร้อย ล้านเหรียญนะครับ โอ้โห ถ้าทำอีกนิดนึงนะครับ มันก็จะสามารถแซง The Lion King นะครับ จะได้พูดอย่างเต็มปากสักทีนะครับ ว่ามันเป็นหนังแอนิเมชันที่ทำรายได้สูงที่สุดตลอดกาลครับ เพราะ The Lion King ฉบับ Live Action ที่ทำรายได้ถล่มทลาย มัน มันดันบอกว่า The Lion King คือแอนิเมชันนะครับ เป็นแอนิเมชันที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาล ซึ่งผมเคย เอาจริงผมเพิ่งจะเห็นนะ แล้วผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ เพราะหลายๆคนก็น่าจะมองรวมถึงผมอะก็คือผมว่า The Lion King ถึงแม้มันจะไม่ได้แสดงโดยคนแสดง คนไม่ได้แสดงครับ แต่ว่ามันก็ มันก็ มัน มันไม่ใช่แอนิเมชันอะครับ ก็ดีใจด้วย โอเค เราไปดูหนังที่ อ่า เริ่มช่วยอาการที่ยังไม่ได้หนักมาก เอาจริงมันยังดีแหละ แต่ก็ไม่ดีเท่าภาคที่แล้วนะครับ อย่าง Despicable Me สี่ นะครับ ก็ทำรายได้ไป แปดร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญครับ จากทุนสร้างแค่ หนึ่งร้อย ล้าน เอาจริงมันก็กำไรแล้วล่ะครับ แต่ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ ว่ามันจะแซงภาคอื่นๆได้หรือไม่ แม้แต่ เก้าร้อย ล้านมันจะถึงหรือเปล่า ซึ่งสำหรับผม ถ้ามันยังสามารถยืนระยะได้อีกสักหน่อยก็อาจจะถึงก็ได้นะครับ แต่คงไม่น่าจะเป็นหนังที่ทำรายได้ทะลุ หนึ่งพัน ล้านอีกหนึ่งภาคของแฟรนไชส์นี้นะครับ ก็โอ้โหหลังจากมินเนี่ยนภาคแรกนะครับ รายได้เหมือนมันจะตกลงเรื่อยๆนะ เออ ก็อย่างน้อยอ่ะผมว่าถ้าให้สบายใจหน่อยก็อย่างน้อยแซง The Light of School อ่ะ เออผมว่าได้แล้ว เรามา Alien กันดีกว่านะครับ โอ้ออกเลือกไปสั้นเยอะเลยนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันนะครับ ก็นะครับหนังเรื่องนี้ทำรายได้นะครับ สาม วันแรกนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ สิบหก สิงหาถึง สิบแปด สิงหาคมนะครับ ด้วยจำนวนโรงภาพยนตร์กว่า สามพันแปดร้อย กว่าแห่งเลยนะครับ ทำรายได้ไป สี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญนะครับผม แล้วก็ตลาดโลกนะ หกสิบหก ล้าน รวมรายได้ทั่วโลกเปิดตัวนะครับ คือ หนึ่งร้อยแปด ล้านเหรียญ จากทุนสร้าง แปดสิบ ล้าน โอ้โห ถือว่าดูดีมากๆนะครับ รายได้ก็เกือบจะคุ้มทุนแล้วนะ ขาดอีกแค่ ห้าสิบ กว่าล้านนะครับ อ่า ก็ถือว่าดูดีนะครับ เรียกว่าแฟรนไชส์นี้เนี่ย โอ้โห เรียกว่าดิสนีย์ช่วงนี้ก็ฟื้นคืนชีพเยอะมากๆนะครับ ตั้งแต่หนังเรื่องแรกที่เข้าฉายอย่าง The First Omen เนี่ย เออ ที่ถึงแม้รายได้อาจจะไม่ดีนะครับ แต่ว่าเขาวิจารณ์การตอบรับถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะ อ่า แล้วก็แน่นอน Inside Out กับ Deadpool ก็ดีมากๆ Kingdom ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เรียกว่า โอ้โห ดิสนีย์ช่วงนี้มามากๆนะครับ เจอมี Alien อีกก็ อือหือ อืม ก็ไม่แน่นะครับ ดิสนีย์อาจจะกลับมาเป็นคิงในรายได้ภาพยนตร์ก็ได้นะครับผม ผมไม่ได้พูดถึง Alien เลยก็ผมไม่ค่อยอยากจะพูดถึง Alien สักเท่าไหร่นะ เพราะไม่ได้ดูอะ <laughs> นะครับ แต่ว่าก็ ก็น่ายินดีนะครับ ก็ผมก็ยอมรับนะ ผมไม่ค่อยกล้าดู Alien เท่าไหร่แล้วก็ถ้าจะดึงดูดผมได้ก็คงเป็น Alien ปะทะ Predator เท่านั้นแหละ เออ ผมว่า ผมว่าน่าดูกว่า Alien ปะทะ Predator ผมชอบนะ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดี